ตอนนี้เรามาทดสอบ Hyundai Palisade นะครับ เป็นตัว two wheel drive นะครับ ตัว Palisade เนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด สอง โมเดลนะ มีเป็น two wheel drive นะครับ เป็นตัวขับหน้านะครับ แล้วก็เป็นตัวขับสี่นะวันนี้ที่เราได้ทดสอบกันนะครับ เป็นตัวขับสองนะสินเชื่อว่านะครับ ตัวขับสองเนี่ยเป็นโมเดลที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ แล้วก็มี สอง สีเท่านั้นเองด้วยนะ มีแค่สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ อัตราเร่งของตัวรถเนี่ย โอ้โห เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้รถหนักถึง สอง ตันเลยนะครับ เครื่องยนต์ของ Hyundai Palisade นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะครับ Common Rail นะครับ มาพร้อมกับหัวฉีดแปรผันนะ แล้วก็ตัวเทอร์โบเนี่ยชื่อว่า Variable Geometry Turbocharger นะครับ เป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำงานดีมากๆเลย ถึงแม้ว่าฟังดูแล้วเนี่ยเครื่องมันจะเล็กนะ แต่อัตราเร่งเขาเนี่ยดีมากๆนะครับ แรงม้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Shift by Wire นะครับ เราจะคุ้นเคย Shift by Wire ใน Staria เหมือนกันนะครับ ไม่มีคันเกียร์แล้วนะ เป็นปุ่มเกียร์แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ รวมถึง Operate Function ตัวคอนโซลเนี่ยก็ไม่เกะกะด้วยนะครับ อันนี้สินชอบมากนะครับสินขับ Staria อยู่สินรู้สึกว่าตรงนี้ work มากๆนะครับ ตัวคอนโซลของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่า Bridge Type High Console เป็นคล้ายๆกับเหมือนสะพานสะพานสูงนะครับเนี่ยก็ใช้งานง่ายนะ มันไม่ได้อยู่เตี้ยจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้อยู่ต่ำจนเกินไปนะครับ เวลาเราวางแขนปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ เราจับเกียร์เนี่ยมันจะอยู่แค่นี้เองอ่ะ คือพวงมาลัยเกียร์เนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยอยู่ถัดไปจากตัว เกียร์ที่มันเป็นไฟฟ้าเนอะทำงานอันนี้ใช้งานง่ายมากนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยมีมาให้ใช้ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ Comfort Eco นะครับ Sport แล้วก็ Smart นะครับ โหมดที่ผมชอบมากเลยเนี่ยคือ Smart ครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ต่างจังหวัดเนี่ย เวลาเราขับเร็วขับอะไรอย่างเงี้ย รถมันจะทำการเขาเรียกว่าทำการคำนวณให้เราเองเลยนะครับ เป็นโหมดที่ผมใช้งานบ่อยที่สุดเลยนะครับ ตอนที่ผมขับฮุนไดเนี่ย อันนี้โหมดเนี่ยฉลาดมาก คือขับช้าเนี่ยมันก็จะ Eco ให้ ขับเร็วปุ๊บคำว่า Smart มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ก็คือว่าเขาปรับเป็นสปอร์ตให้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับโหมดการขับขี่ของเขาเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อเป็นตัว four wheel drive ไปเนี่ย อันนั้นจะมี Terrain Mode add ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะมี Snow Mud แล้วก็ Sand นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ เอาไปลุยได้อะไรแบบนี้ ฟังก์ชันพวกนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ add on มาสำหรับตัว four wheel drive นั่นเองนะครับ ระบบ infotainment ภายในตัวรถเนี่ยใช้งานง่าย ไอคอนไม่ได้เยอะจนเกินไป พร้อมกับปุ่มลัดด้านล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยมีปุ่มลัดด้านล่างตรงนี้มาเห็นไหม พอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีเมนูเนี่ยขึ้นมา เท่านี้เลยหมดแล้ว มีเท่านี้เลยนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานไอคอนต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ส่วนตัวสินมองว่า interface ของตัวรถเนี่ยทำมาดี อันนี้เป็นหน้าตาของ Apple CarPlay นะ ด้วยความที่เป็น CarPlay เนี่ยจะถูกเหมือนจะถูกตัด สกรีนสักออกไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใช้เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกจุดหนึ่งที่ไม่ชอบเลยรู้ป่ะ Hyundai อ่ะ Staria ก็เป็นมันเอาปุ่มลัดไปไว้ฝั่งซ้าย คือมันไปเอื้อประโยชน์ให้กับ รถที่มันเป็นพวงมาลัยซ้ายไงเข้าใจป่ะฮุนไดมันเป็นรถพวงมาลัยซ้ายใช่ป่ะแล้วมันก็เอาไปเนี่ยไปไว้ฝั่งเนี่ย Staria ก็เป็น คือสิ่งก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงยังไม่ไม่เอาไอเนี้ยกระเถิบมาไว้ฝั่งขวาที่จะให้เอื้อกับคนขับ และปุ่มลัดของ Apple CarPlay มันควรที่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เห็นน้อยมาก คือฝากไปถึงฮุนไดด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรถพวงมาลัยขวาเนี่ยปุ่มลัดของ Apple CarPlay ให้มาอยู่ฝั่งขวาด้วยนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ ซื้อ Staria ก็ยังเป็นหน้าอย่างนี้อยู่นะครับ ไม่ชอบเลยนะครับ ในฮุนไดเขามีมาให้คือ passenger passenger talk นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะพูดนะครับ แล้วให้ คนแถวที่สามเขาได้ยินด้วยสังเกตป่ะเสียงมันออกลำโพงในรถแล้วนะ ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่มีมีลูกเนาะหรือว่า ต้องการสื่อสารกับผู้โดยสารตอนที่สามนั้น คือเชื่อเชื่อเถอะว่ามันไม่ได้ยินหรอก คือถ้าเกิดเราอยู่ด้านหน้าแล้วเราต้องการคุยกับคนด้านหลังเนี่ยมันไม่ได้ยินหรอก เราก็ใช้โหมด passenger talk ตรงนี้เนี่ยกดเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะเสียงเราก็จะเข้าไปในไมค์แล้วก็ออกลำโพงทั่วรถเลย อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะไม่ไม่มีรถคันไหนมีอ่ะถังน้ำมันของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ลิตรนะครับ สามารถทำ range การขับขี่สูงสุดนะครับ คอมพิวเตอร์ onboard นะขึ้นอยู่ที่ แปดร้อย กว่ากิโลเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย Eco Sticker นะครับเคลมอยู่ที่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่เมื่อเราขับจริงเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยจะ drop ลงมาประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ด้วยความที่รถเนี่ยน้ำหนักตัวเขาค่อนข้างเยอะนะครับ four wheel drive นะครับกับ two wheel drive เนี่ยน้ำหนักจะต่างกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ตัว two wheel drive จะเบากว่านะครับ แต่สำหรับสินแล้วอะสินรู้สึกว่าเฮ้ยปกติเราขับ เอส ยู วี เนี่ยขับสองไม่ค่อยจบนะครับ เพราะว่ามันจะมีอาการแบบหน้าหน้าหงายเวลาเราเร่งใช่ป่ะ แล้วก็เวลาเราเบรกเนี่ยหน้ามันจะทิ่มนะครับ แต่ว่าใน Hyundai Palisade เนี่ยจะมีการกระจายน้ำหนักที่ดีนะครับ และสินมองว่าตัวช่วงล่างของเขาเนี่ยเขาเซตมาค่อนข้างที่จะ stable เลยนะครับโช้คอัพเนี่ยเป็นแบบ High Performance Damper นะครับเขาบอกว่าเป็นโช้คอัพสองระบบนะมีทั้งแก๊สแล้วก็เป็นน้ำมันด้วยนะครับจะนุ่มนวลในความเร็วต่ำนะครับแล้วก็firm ในความเร็วสูงตัว four wheel drive หรือว่า two wheel drive เนี่ยคุณจะได้ระบบช่วงล่างแบบเดียวกันหมดนะครับคือสินมองว่าเอ่อออปชันเนี่ยที่มันแตกต่างนะครับสำหรับตัว two wheel drive กับ four wheel drive เนี่ยมันต่างกันแบบนิดเดียวจริงๆนะครับเช่นเบาะหนัง Nappa นะครับในตัว four wheel drive เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa ที่แบบ อ่า touching เนี่ยจะพรีเมียมกว่าแล้วก็นุ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัว Sunroof เนี่ยก็จะมีมาให้ สอง ตอนนะครับในตัว four wheel drive เนอะแล้วก็ High Descent Control เนี่ยใน four wheel drive จะมีมาให้ใน two wheel drive จะไม่มีมาให้นะครับ แค่นั้นเองอะหมดแล้วอะแล้วนอกนั้นก็คือเหมือนกันหมด เราได้ลำโพง Infinity นะครับ พร้อม Amplifier สิบสอง ตัวเหมือนกันเลยนะครับ Infinity เนี่ยเป็นแบรนด์พรีเมียมของ Harman Kardon เนอะคราวนี้ให้มาดีมากๆเลย ก็ถือว่าสำหรับสินนะ Two Wheel Drive เนี่ยจบสุดเลย แบบมันมันมันโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ เทคโนโลยีต่างๆภายในตัวรถเนี่ยให้มาเหมือนกันหมดเลย ระบบความปลอดภัย Hyundai Smart Sense เนี่ยให้มาเหมือนกันนะครับ ทั้งตัว two wheel drive แล้วก็ four wheel drive เลยนะครับ แบบเต็มระบบเลยนะครับ คือถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดดีกว่า เบรกด้านหน้าเนี่ยให้มาใหญ่ถึง สามร้อยสี่สิบ มิลนะครับ ความหนาของตัวดิสเบรกอยู่ที่ สามสิบ มิลนะ ด้านหลังเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าให้มาใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เราลองเบรกดูรู้สึกว่าเหมือนไหลเหมือนกันนะแบบระยะมันไม่ได้กระชับขนาดนั้นนะครับ ด้วยความที่รถเนี่ยมันใหญ่มากนะ แล้วก็ดิสเบรกอาจจะเล็กเกินไปไม่พอ ส่วนตัวสินว่าไม่พอ อีกจุดหนึ่งที่ชอบเนี่ยคือทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะ สังเกตดูนะ ดูหน้าจอนะสินเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะ มันจะมีคล้ายๆกับเหมือนกล้องด้านข้างเนี่ยมาให้เราเห็นตัว blind spot ด้วยนะครับ แล้วก็เตือนตัวจุดอับสายตาด้วยนะครับ มีทั้ง blind spot ด้วย แล้วก็ตัวกล้องด้วยนะครับ เพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของ Hyundai Smart Sense เนี่ยละเอียดแล้วก็ไม่ได้แบบ sensitive จนเกินไป แต่ว่าใน Hyundai อ่ะเขา setting มาดีมากเลยนะครับ ระบบ เอ ดี เอ เอส ของเขาว่าทำมาดี เขาจะเตือนก่อนล่วงหน้าระยะประมาณหนึ่งเพื่อที่จะให้เราเบรก แต่เมื่อเราไม่เบรกแบบเนี้ยเขาถึงจะเบรกให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสียง notification ของตัวระบบ Hyundai Smart Sense น่ะมันเป็นเสียงผู้ดีอ่ะ มันไม่ได้แบบเสียงแบบน่ารำคาญเหมือนรถบางค่ายอ่ะสิ่งรู้สึกแบบนั้นนะนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า อี พี เอส เนอะเซตมาเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยดีมากนะครับ โอ้โห รถใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่า control รถในตรอกซอกซอยต่างๆเนี่ย control ง่ายมากๆ เบามือมาก แล้วก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันกระฉับกระเฉงครับ Ventilated Seat เนี่ยนะครับมีมาให้ทั้ง สี่ ตัวเลยนะ แบบเบาะหน้า สอง ตัวนะครับ แล้วก็เบาะแถว สอง สอง ตัวเนี่ยมีทั้ง heating สามารถที่จะอุ่นได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถระบายความเย็นได้ด้วย อันนี้ถือว่ามันเป็นอะไรที่work มากเลยนะครับ ในอากาศแบบบ้านเราแบบนี้ แล้วก็ใช้งานแบบเป็น captain seat ด้วยแถวสองเนี่ย space ด้านหลังเนี่ยถือว่าเป็นเบาะแถวสองที่นั่งสบายมากๆนะครับ legroom headroom ต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับ มิติของตัวรถเนี่ยด้านยาวเนี่ยยาวถึง ห้า เมตรเลยนะ ยาวมากนะครับ ถ้าเกิดเรา compare size ความยาวความกว้างของตัวรถเนี่ยมันจะประมาณแบบ พี พี วี ในเมืองไทยอ่ะเบาะที่นั่งแบบ สาม แถวหรือว่า เจ็ด ที่นั่งอ่ะถือว่าเป็นรถที่ยาวมากๆใหญ่มากๆ แต่ว่า Palisade เนี่ยเป็น monocoque นะครับ นอกนั้นในตลาดเนี่ยเป็น
Body on Frame.
ใน range ราคานี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูใน sizing ของตัวรถฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาจะไปชนกับพวก X ห้า อย่างนี้เลย เขาไป compare กับพวกนั้นเลยนะ คิว เจ็ด อย่างเงี้ย แล้วความพรีเมียมของตัวรถเนี่ย Palisade เนี่ยถ้าเกิดกระเถิบขึ้นไปเนี่ยจะเป็น Genesis แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า top line ในของฮุนไดเลยของแบรนด์เขาเลยนะครับ ส่วนตัวมาลองนั่งขับดูแล้วจริงๆนะเฮ้ย Material ที่เขาใช้อ่ะดีจริงๆ ส่วนใช้ Staria อยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ย material ภายในเนี่ยมันดีนะครับ แล้วก็การเก็บเสียงของตัวรถเนี่ยเขาไม่กักเลย Acoustic Glass เนี่ยมีมาให้นะครับ ทั้งบานหน้านะครับ แล้วก็บานหลังเลยนะครับทำให้บรรยากาศการโดยสารภายในตัวรถเนี่ยมันเงียบจริงๆ แล้วก็มันพรีเมียมจริงๆ เกินราคาเลยนะครับสำหรับตัว two wheel drive เนี่ยราคานะครับจะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆซื้อเป็นตัว four wheel drive ไปเนี่ยอันนั้นเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ราคาต่างกันอยู่ สองแสน นะครับ แต่เชื่อเถอะนะครับ two wheel drive จบสุดนะครับ ตัว Palisade ที่มาขายในเมืองไทยรอบนี้เนี่ยนำเข้าจากเวียดนามนะครับ แล้วก็เป็นตัว facelift แล้วหน้าตามันก็ดูแบบทันสมัยมากเลยนะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของฮุนไดเลยนะครับ รวมถึง Signature Light ของเขาเนี่ยเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ Headlight ของเขาเนี่ยเป็น แอล อี ดี แบบแนวตั้งด้วยนะ ก็ทำให้ทรงของตัวรถเนี่ยมันดูสมบุกสมบันนะ มันดูแบบดูถึกอ่ะ มันดูแบบแข็งแรงอ่ะนะครับ ตัวไฟเลี้ยวของตัวรถเนี่ยมันจะเนียนไปกับตัวกระจังหน้าเลยนะครับ มันจะเป็นไอคอนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย ตอนที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเรามองกลืนๆกันเนี่ย มันก็จะเหมือนเป็นกระจังหน้าเนี่ยยาวๆไปเลย แล้วก็มีฟังก์ชัน Auto High Beam ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมาตรฐานความปลอดภัยนะครับของ Hyundai Smart Sense เขาก็มีมาให้เลยนะ ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ หน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone Alenza นะ ให้ยางมาดีมากเลยนะครับ ไฟท้ายของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่า Rear Combination แอล อี ดี นะครับ มีการผสมผสานหลากหลายรายละเอียดในไฟท้ายนะ ด้านท้ายของตัว Palisade เนี่ยมันดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูแบบจนแข็งทื่อมากจนเกินไปอะสิรู้สึกว่าแบบนั้นเนาะ แล้วก็ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยที่เราได้บอกไปเนี่ยซื้อตัว two wheel drive หรือว่า four wheel drive เนี่ยก็ได้ล้อลายเดียวกันด้วยนะ ภายนอกอ่ะไม่แทบจะดูไม่ออกเลยอ่ะว่ามันแตกต่างกันยังไง ถ้าเกิดเราไม่ได้เห็นหลังคานะแบบดูแวบๆอะนะได้ detail การออกแบบเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะถ้อยเสียเนี่ยเขาให้มาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ match ไปกับทรงของตัวรถนะทรงเขาเป็นทรงแบบทรงเหลี่ยมๆใช่ปะให้ท่อแบบทรงเหลี่ยมมานะครับดูกลืนไปกับดีไซน์ด้านท้ายของตัวรถด้วยนี่เจ๋งมากๆนะครับแล้วก็ lettering Palisade ด้านหลังเนี่ยดีไซน์เนี่ยมันดูทันสมัยโฉบเฉี่ยวนะ ground clearance ของตัวรถเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองร้อยสาม มิลนะครับสามารถที่จะข้ามผ่านเส้นทางนะครับที่ไม่คาดฝันได้แล้วก็เหมาะมากนะครับสำหรับถนนประเทศไทยอ่ะแต่ใน Palisade เนี่ยช่วงล่างเขาเซ็ตมันนิ่งจริงๆนะมันรู้สึกมันรถมันไม่โค้งเลยอ่ะแม้กระทั่งเมื่อกี้เราลองขับโค้งตัวแหวนหรือว่าเราต้องเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ยหักหลบรถเบรกไม่ทันหักหลบ <laughs> เฮ้ยมันมันชัวร์ดีเหมือนกันนะคือมันกระชับมากนะครับแล้วขับง่ายอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับไม่ชอบ เอส ยู วี มาลองขับ Palisade ดูอาจจะมีเปลี่ยนใจนี่ความสะดวกสบายอ่ะเวลาเราจะโดยสารแถวตอนที่สามเนี่ยเขาจะมี walk in touch เฮ้ย walk in touch คืออะไร คือเราแค่กดปุ่มแถวกลางไปครับ เบาะเขาจะพับมา พอเราขึ้นด้านหลังเสร็จแล้วแถวสามเสร็จแล้วกดปุ๊บรถเบาะแถวสองก็จะกลับมาเป็นตำแหน่งที่เราเซตไปก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายใน Hyundai Palisade นะ ระบบปรับอากาศเนี่ยมีมาให้ทั้งหมดสามโซนนะครับ คนขับนะครับ passenger ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังรวมหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแถวสองแถวสามนะครับ เป็นเหมือนเป็นอีกโซนหนึ่งไปเลย ก็อำนวยความสะดวกสบายในการโดยสารนะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยใน Hyundai Palisade ทู wheel Drive กันนะครับ
สาม สอง หนึ่ง
นี่ให้ดูแถวสามนะครับ อาจจะแคบสักนิดนึงนะครับ ตามสไตล์รถ เอส ยู วี ที่เป็นเจ็ดที่นั่งเนาะ ตรงนี้เบาะเขาจะสั้นนะครับ สังเกตดีๆ นี่มันจะสั้นๆนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาเรานั่งเนี่ยอาจจะโดยสารแบบครั้งคราวหรือว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องการที่จะโดยสารด้านหลังตรงเนี้ยก็มานั่งได้ แต่ว่าด้านหลังตรงเนี้ยก็มีฟังก์ชันแบบ cup holder ให้นะครับ มี ยู เอส บี ซี มาให้แบบนี้นะครับ นี่มี ยู เอส บี ซี มาให้ มี cup holder มาให้นะครับ มี hook ต่างๆอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็โดยสารทางไกลอะไรแบบนี้เด็กๆน่าจะชอบนะสินว่าครับ เมื่อตอนที่ยังไม่ได้พับเบาะแถวสามเนี่ยจะมี capacity มาให้เราใช้กันมากถึงสามร้อยสิบเอ็ด ลิตรนะว่าหน้าตาเขาสามร้อยสิบเอ็ด ลิตรเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเนี่ยพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีระยะเนี่ยประมาณครึ่งเมตรได้เนาะตรงนี้สามารถที่จะใช้งานได้นะครับแต่เมื่อเราพับเบาะไปแล้วเนี่ยการพับเบาะก็ง่ายมากปุ๊บนี่พับเลย ไปเลยนะครับนี่อย่างนี้เลย ปุ๊บอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะมี capacity เนี่ยมาให้พวกเราใช้กันมากถึงเจ็ดร้อยลิตรเลยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับรวมถึงนี่ กดปุ่มปุ๊บปุ๊บนะครับสามารถที่จะพับเบาะแถวสองให้ด้วยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายสำหรับ Hyundai Palisade เนาะซื้อ เอส ยู วี ไซส์นี้ไปนะครับใช้งานได้แบบหลากหลายรูปแบบจริงๆนะครับ สำหรับราคาของ Hyundai Palisade นะครับตัว two wheel drive นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนตัว four wheel drive นะครับราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาต่างกันอยู่ สองแสน นะครับสำหรับดอกเบี้ยเนี่ยเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะใครที่สนใจ Hyundai Palisade ทุกรุ่นเลยนะครับสามารถเข้าไปดูรถได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Hyundai ทั่วประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณทาง Hyundai ประเทศไทยด้วยนะครับที่เชิญสินมาร่วมทดสอบ Hyundai Palisade ครับพรีเมียมมากๆขับดีจริงแล้วก็อเนกประสงค์สุดๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ